ีนทางพระคุปตาจารย์านโยมได้เดินทางมาที่ผาจ้องเมืองทุรคมแข็งเียงจันทร์ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ฝนกําลังตกลงมาในป่ปาไม่แปลกซึ่งในบริเวณทางนี้จะเป็นทางผาจ้องเนาะในบริเวณทางนี้ส่วนทางไปทางพุ่นก็จะเป็นเส้นทางที่จะเดินไปยังท่าบ้าทนายางก็สามารถเดินไปทางนี้ได้สวัปที่ หรือหาจะลงไปทางวัดปู่สมบัตรมกันลงไปทางนั้นได้นะไปทางนั้นนี่จะเป็นบรรยากาศงามฝนฝนตกลงทางขบาอาจารย์เดินทางมาแล้วนะแล้วเขาไปเบื้องบรรยากาศในแถวทางหน้าผาตั้งเดินทางไปเบื้องยังสถานที่ผาจองเดินทางแต่ว่าในตอนนี้ฝนตกแล้วก็มันมีหมอกขึ้นมานะเขาจะบ่เห็นวิวทางใต้ แต่ถ้าบบมีมองคมผังนี่เขาจะเห็นวิวทางใต้หรือแม้กระทั่งเป็นการเคลื่อนกันเช่นเดียวากาันจะได้เห็นบรรยากาศทั้งหมดในทางใต้เนี่ยทางใต้ก็คือเห็นไปถึงนครหลวงวิ่งจันทร์เพราะสถานที่นี้เป็นสถานที่สูงเนาะสามารถแนมลงไปทางใต้สามารถเห็นถึงนครหลวงวิ่งจันทร์ได้แลวก็เห็นถึงแม่น้ำเงึมและต่อใสแม่น้ำของะะสามารถแนมเห็นฝั่งประเทศไทยได้นี่เขาจะเบ่งในสถานที่บรรยากาศ และนอกนี้ก็จะมีคณะสงฆ์อื่นๆที่เพิ่นเดินทางมาจากนิกปฏิปธรรมซึ่งในเมืองเซานี้เดินทางไปดูประมาณห้าลักแล้วก็ไปกราบครูบาอาจารย์อยู่ทางทางทาง,ทางใต้พุนาะจะมีทาทางอีกบางนึงจะเห็นนี่จะเป็นก้อนหินที่อยู่ในในการเดินทางออกเพิ่นได้พาครูบาอาจารย์มาอัดคลิปกัน,นอัน <laughs> นี้จะเป็น เนื่องผ่านะครับเปเพิ่งผ่าจองอสถานที่นั้ผ่าจ้องซึ่งผ่าจองในสาเหตุที่เพื่อนท้องผ่าจ้องก,ก็คือว่าในสถานที่นั้นเนาะคือในเมื่อก่อนในตอนนั้นทีมีทหารใหมาโดดจ้องหรือว่าได้เอาจ้องขึ้นอยู่ในสถานทีน่นี้ซึ่งเราเห็นเนาะก็คือบริเวณทีมีฟุทธหุกท,ที่เราเห็นในตอนนี้นี่จะเป็นบรรยากาศอีบรรยากาศหนึ่งเนาะ ซึ่งโดยปกติบรรยากาศที่ท่านผู้ชมหรือว่าทางผู้ที่ตามใน Facebook อื่นๆได้เห็นกันจะเป็นบรรยากาศในช่วงที่กลางคืนหรือว่าฝนเศร้าแดดออกก็จะเห็นน้องโมดทั้งมวลที่แจ้งกว่านี้แต่นี้เอามาท่ายให้เบิ่งในบรรยากาศที่มีเมฆหมอกแ้วก็ฝนตกนะทางเมฆหมอกฝนตกนี่จะเป็นทุ่งธรรมจักที่เพิไ่ไจะมาเห็ดไว้ร้านนะสถานทีน่นี้แต่วรน,นนี้มันจะบ่เห็นเนาะ เนี่ยเฝนตกอยู่ตอนนี้ตกแล้วก็มีหมอกหลเอาบวาสามารถที่จะแนมเห็นไปทางบรรยากาศทางใต้ได้เนาะเอาไว้เป็นวิวกลางคืนเดี๋ยวถทาฝนตกเมลรงจะมาอัดให้เบ่งเราจะเห็นทางดอกไฟทางประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาวในทางโนดนเนี่ยแนมไปนี้เนาะซึ่งจากที่ทางคณะของอัตมาหนึกงกว่า,าได้เดินทางมานี่เ,เนาะใช้ระยะนีย เวลานี้สายสมควรในการเดินทางมาก็คือนับตั้งแต่นับตั้งแต่ตอนเช้าเนาะเดินทางขึ้นจากภูก็คือระยะยเวลาอยู่ประมาณเก้าโมงเนาะเดินทางนะเก้าโมงเดินทางมาจุดก,ก่จะหอดพี่ก็ตกอยู่สามโมงแรงเนื่องจากทางสูงสั้นแล็ทางขบาจังเนีย่ยได้คอยเดินทางมาเนี่ย,อยเอาไว้เพียงสมมีก่อนเนะาะเพราะว่า ฝนตกแล้วตอนนี้จะเรากลับไปยังจุดที่พักปรากฏก,ก่อนก็ขอฝากติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อติดตามรับชมคลิปต่อ,ตอไปแอกขอบใจ